ที่สิบเอ็ดเดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในเรื่องของข่าว จับกดน้ำฆ่าโหดหนุ่มใหญ่เจ้าของอู่ซ่อมรถจักรยานยนต์ดับสยองคาอ่างน้ำ ฆาตกรเหี้ยมเป็นคนรู้จักลงมือฆ่าชิงทรัพย์ ทำที่มาหา ที่บ้านกลางดึกฉวยโอกาส ซ้อมน่วมจนหมดสติลากร่างไปกดน้ำจนสิ้นใจก่อนรื้อค้นเอากระเป๋าสตางค์มีเงินสดกว่าหนึ่งหมื่นบาทกับโทรศัพท์มือถือ เป็นหนีเมียอยู่อีกบ้านไม่เห็นผัวไปเปิดอู่เลย มาดูที่บ้านแทบช็อกเจอศพตกในอ่างน้ำยันผัวไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครชอบอยู่สันโดษคนเดียว แต่ช่วงหลังมีช่างรับเหมาทำหลังคาต่างพื้นที่ชอบมาเที่ยวที่บ้านตำรวจเร่งหาเบาะแส ตามล่าตัวไอ้หด